ตัวนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษมากเพราะมันคือกล่องสุ่มในกล่องสุ่ม ผมแกะแล้วนะฮะ1 2 3 <gasps> จริงปะเนี่ย <laughs> ผมว่าผมต้องดวงดีมากแหละ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับยุคนี้คือยุคของกล่องสุ่มครับใครๆก็พูดถึงกล่องสุ่มและนี่ก็คือกล่องสุ่มที่วันนี้ผมจะมาเปิดนี่เลยครับไม่มีโลโก้อะไรทั้งสิ้นครับผมไม่ได้เป็นคนทำเองนะอันนี้เป็นกล่องสุ่มที่ผมได้มาจากประเทศอังกฤษคราวนี้กล่องสุ่มนี้มันสุ่มอะไรนะฮะตัวนี้ผมบอกเลยว่าพิเศษมากเพราะมันคือกล่องสุ่มในกล่องสุ่มโอ้โหกล่องสุ่มในกล่องสุ่มตอนนี้การ์ดกีฬากำลังมาแรงมากนะฮะการ์ดลายเซ็นและผมดูมวยปล้ำเพราะฉะนั้นนี่คือการ์ดสะสมของมวยปล้ำบอกก่อนว่าตรงนี้นะฮะใครที่ไม่ได้ดูมวยปล้ำเนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะฮะเพราะว่าในนี้มันมีอย่างอะไรอย่างอื่นอีกเยอะแยะแล้วมาลุ้นกันว่ากล่องสุ่มที่ผมได้เนี่ยโอ้โหมันจะคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะครับแต่สำหรับใครที่ดูมวยปล้ำนี่คือที่ของคุณแล้วเพราะนี่คือกล่องสุ่มการ์ดมวยปล้ำและมันคือกล่องสุ่มในกล่องสุ่มเพราะข้างในเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจะได้การ์ดลายเซ็นใครนะครับปีใหม่นะฮะก็เลยให้ของขวัญตัวเองนะครับทั้งที่ตัวเราเองก็ไม่ได้แบบ เหมาะที่จะได้รางวัลนะฮะเพราะว่าก็ไม่ได้ขยันอะไรเลยนะฮะคลิปก็ไม่ลงนะครับผมแกะแล้วนะฮะ1 2 3โอ้โหสุดยอดตื่นเต้นมากอะไรกันครับเนี่ยผมค่อยๆเปิดแบบนี้แล้วกันนะนี่เหมือนเกมโชว์เลยนะฮะโอเคอย่างแรกนะฮะที่ผมได้ครับคือนี่เลยฮะสุดยอดมากครับ Bubble นะฮะนี่เพียงแค่เรากดนะครับเปาะโอ้โหเสียงดังเสียงดังมากนะฮะเรากดเป็นการลดปริมาตรที่อยู่ในตัว Bubble ตัวนี้ครับและเพิ่มแรงดันฮะทำให้มันระเบิดแตกออกมาแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมเรื่องวิทย์จบไปแล้วนะฮะเรามาส่วนของผมเองดีกว่าผมเห็นตอนนี้ผมใบ้ก่อนว่าข้างในเนี่ยผมเห็นกล่องสุ่มที่อยู่ข้างในกล่องสุ่มเนี่ย6กล่องด้วยกันและซองสุ่มอีกตึมเลย แต่เริ่มต้นครับ เราเริ่มจากอันที่ชัด สายตาผมมากที่สุดคืออันนี้ครับอันแรกครับคือถุงมือนะฮะเป็นถุงมือที่ระลึกนะฮะใครที่ดูมวยปล้ำเนี่ยก็อาจจะรู้จักกับ roman reigns นะฮะนี่คือถุงมือโรมันนะฮะและเราได้มันมาเพราะฉะนั้นเราก็นี่ฮะว้าวถุงมือนะฮะคือต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเว็บไซต์เนี่ยเขาบอกอยู่แล้วว่ามีลุ้น2อย่างระหว่างถุงมืออันนี้กับเข็มขัดแชมป์อันเล็กๆนะฮะซึ่งผมได้ถุงมือนะฮะดูก็รู้ว่าเกลือขนาดไหนนะครับมานี่คือกล่องสุ่มกล่องแรกของเราครับเป็นกล่องรุ่น Women's Division ครับเป็นกล่องปี 2020 ของปีที่แล้วนะเป็นกล่องที่จะมีเฉพาะการ์ดนักมวยปล้ำหญิงเท่านั้นนะฮะการันตีได้การ์ดลายเซ็นเป็นการ์ดลายเซ็นที่คนดังเขาเซ็นเองเลยนะ1ใบแน่นอนไม่ใช่แค่นั้นฮะมีเรื่องของการ์ดที่ระลึกเป็นชิ้นส่วนที่ระลึกอีก1ใบอ่ะโอ้ลุ้นกันนะครับเดี๋ยว อันนี้เนี่ยผมขออนุญาตแกะทีเดียวนะฮะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนฉากแล้วก็ไปแกะทีเดียวนะกล่องต่อไป นี่เลยครับ อันนี้เป็นกล่องสังกะสีนะ เป็นสติกเกอร์ Road to WrestleMania เป็นศึกใหญ่นะฮะ ซึ่งตัวนี้มีสติกเกอร์ทั้งหมด 81 อัน มีสติกเกอร์ 81 อันนะฮะ มากล่องต่อไปครับ นี่คือกล่องสุ่มนะ กล่องการ์ดอีกแล้วครับ เป็นการ์ดแชมเปี้ยนครับ การ์ดรุ่นแชมเปี้ยนนะ เป็นของเมื่อปี 2019 ครับ การันตีนะฮะ 1 ลายเซ็นหรือชิ้นส่วนเวทีมวยปล้ำจริงๆนะ เป็นชิ้นส่วนเวทีที่เขาแบบสู้กันจริงๆเลยนะ ของจริงนะเว้ย สุดยอด หรือชิ้นส่วนเสื้อที่เขาใส่จริงๆอ่ะ คนดังใส่เสื้อตัวนี้แล้วเขาเอามาตัดชิ้นส่วนใส่ในการ์ด What สุดยอด 3 อย่างนี้ลุ้นครับว่าจะได้อะไรอย่างน้อย 1 ใบแน่ๆนะครับ นี่อันนี้เป็นกล่องสังกะสีอีกแล้วนะฮะ กล่อง Slam Attax นะครับ รุ่น 2021 เป็น Money in the Bank นะครับผมกล่องสีขาวนี้เป็น Money in the Bank รุ่นของผู้หญิง และจะมีการ์ดพิเศษนะฮะ เป็นการ์ดของรุ่นผู้หญิงเท่านั้นนะฮะ และก็ลุ้นลายเซ็นด้วยนะ มาไม่รู้จะมีไหมนะครับ นี่ครับ นี่คือแผ่น DVD ศึกใหญ่ของมวยปล้ำครับ Hell in a Cell ปี 2019 อันนี้ถือว่าดวงดีเพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะมันจะมีไม่ได้มีทุกกล่องนะ มันจะมีทุกๆ 2 กล่องจะมี DVD แบบนี้นะฮะ และข้างในมีการ์ดด้วยนะ กล่องนี้ครับ เป็นรุ่น Slam Attax 2021 ลุ้นลายเซ็นหาลายเซ็นอีกแล้วนะฮะ mini tin นะฮะ เป็นกล่องสังกะสีอีกแล้วนะครับ อันนี้มีการ์ดทั้งหมด 36 ใบนะครับผม กล่องสุดท้ายครับ ตัวท็อปเลยครับ นี่ฮะ กล่องของเมื่อปี 2018 ครับ กล่อง NXT นะครับ มีทั้งหมด 10 ห่อ ทุกๆห่อมีลายเซ็น เพราะฉะนั้นแปลว่ากล่องนี้มีทั้งหมด 10 ลายเซ็น มีลายเซ็นคนดัง 10 ลายเซ็น บ้าไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาแกะดูกัน ดูให้จบคลิปนะฮะ มันยังไม่หมดแค่นั้นฮะ อันนี้เป็นกรอบแม่เหล็กนะ เป็นกรอบแม่เหล็กไว้สำหรับใส่การ์ดนะครับ ให้มาด้วยนะ ขอบคุณมากนะครับ อันต่อไปก็เป็นซองเล็กๆนะฮะ อันนี้ซองซูเปอร์สตาร์นะฮะ อันนี้ผมลองแกะออกให้ดูก่อนเลยนะ นี่ปุ๊บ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 ฮะ ผมว่าผมต้องดวงดีมากแหละ นี่ The Rock ครับ นี่คือการ์ด The Rock สีฟ้าใช่ไหมฮะ ซึ่งตรงนี้ครับข้างหลังเขาเขียนอยู่ฮะว่า การ์ดหมายเลข 60/299 แปลว่ามีการ์ดใบเนี้ยทั้งหมด 299 ใบบนโลก และใบเนี้ยหมายเลข 60 ซึ่งหายากมากนะ ผมมี 1 ซอง และผมได้ อันนี้เป็นการ์ดชิ้นส่วนนะครับเขาแบ่งมาเป็นใบเลยเป็นชิ้นส่วนของเวที มาจากศึก NXT ที่เมืองเบลฟาสต์นะครับ ซึ่งภาพเป็นภาพของ Alexa Bliss ครับผม ว้าว เป็นนักมวยปล้ำที่หลาย ๆ คนชื่นชอบนะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนเวทีของ WWE Live ที่ประเทศเยอรมนีครับ ปี 2017 ครับ เป็นภาพของเบลลี่นะฮะ มาจาก NXT Live Download Music Festival ปี 2016 ครับ เป็นภาพของอัสกะนะครับผมและเป็นชิ้นส่วนเวทีนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีสตาร์หญิงทั้งหมด 3 คนเลย และเป็นชิ้นส่วนเวทีทั้งหมดเลยนะ เป็นชิ้นส่วนเวทีที่เขาใช้จริง ๆ นะครับ ในแต่ละศึกจริง ๆ ซึ่งเฮ้ยมันไม่ได้หาง่ายนะเว้ย โหแค่นี้ก็คุ้มแล้วอะแล้วเรามีกล่องสุ่มข้างในอะไฟดับเลยอะคุ้มจนไฟดับอะคิดดูดิอ๋อมีซูเปอร์สตาร์อีกซองนึงนะฮะ ผมจะพยายามดึงคนที่แบบว่าหลายๆคนรู้จักนะ เพราะผมอยากจะให้แบบคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบใครก็ดูได้นะฮะ The Rock นะครับ สุดยอดมาก สติกเกอร์ ว้าว สติกเกอร์มวยปล้ำนะครับ ผมลองแกะดูหน่อยดีกว่า เป็นของ Raw ปะทะ NXT ปะทะ SmackDown แต่ผมไม่เคยเห็นนะว่าข้างในเป็นยังไงนะฮะอ๋อเป็นสติกเกอร์นักมวยปล้ำครับนี่นะฮะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ภาพของแต่ละศึกนะครับ ซึ่งโอ้ อันนี้ได้มาเยอะเลยฮะ โอ้โห การ์ดสติกเกอร์ Road to WrestleMania ครับ ข้างในนี้มีสติกเกอร์ 10 อันนะครับ ซึ่งเขาให้มาเยอะประมาณนี้ฮะ 20 อันครับผม 20 อันนะ ต่อไป 3 4 ซองครับ เป็นการ์ดรุ่นปี 2013 นะครับ นี่การ์ดรุ่นปี 2013 นะ มี 4 ซองนะครับ ไปนี่ Slam Attax 2021 เมื่อกี้เป็นกระปุกใช่ไหมอันนี้มาเป็นซอง 2 ซอง นี่และสุดท้ายในกล่องนี้ครับ หมดแล้วกล่องหมดแล้ว นี่ครับคือการ์ด Road to WrestleMania นะฮะ ปี 2014 การ์ดเก่านะ 2014 เนี่ยนะครับเอาละครับต่อกันเพราะว่าเมื่อกี้เราเปิดกล่องใหญ่เสร็จหมดแล้วครับ เราจะมาเปิดกล่องเล็กกันต่อสุดยอดไปเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาค่อยๆเปิดกันนะครับ ทีละอันทีละอันเลยนะ ตรงนี้ผมอาจจะไม่ให้ดูทุกใบนะจะลองให้ดูเป็นแบบใบที่มันดูเป็นอลังการลายเซ็นชิ้นส่วนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ตรงนี้ผมเปิดมาครับกระปุกแรกนะ เป็นกระปุก สังกะสีนะ เป็นสติกเกอร์ Road to WrestleMania เมื่อกี้เราได้มา 20 ซองใช่ป่ะ 8 ซอง วู้ฮู้โบนัสสติกเกอร์ครับ เป็นสติกเกอร์พิเศษนะ รวมดาวนะครับ ว้าว ผมว่านะถ่ายคลิปนี้เสร็จเนี่ย เก็บขยะจะเป็นอะไรที่ยากมาก <laughs> ห่อมันเยอะมากนะครับ โอ้ roman reigns โอ้ เดี๋ยวนะ อันนี้คือสติกเกอร์ Limited Edition ทุกคน เป็นสติกเกอร์ Gold Limited Edition รุ่นทองด้วยนะฮะ โอเค นะฮะ อุปกรณ์พร้อมแล้วนะฮะ ผมยังใส่ถุงมือทองอยู่นะครับ เฮ้ย เอา ซ้ำ โอ้โรมัน Limited Edition นะครับ ได้ Limited Edition แต่ได้ซ้ำนะ แกะสติกเกอร์อย่างต่อเนื่องนะฮะ กล่องนี้นะฮะ ยังไม่มีอะไรดีๆ ให้เราได้ค้นพบนะครับ ไม่มี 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 ไม่มีเลย ไม่มีเลยครับ คุณผู้ชม ตัวสติกเกอร์ Road to WrestleMania นะฮะ ผลการประกอบการคือได้สติกเกอร์ที่เป็น Limited Edition ถึง 2 ใบด้วยกันนะฮะ ซึ่งโชคดีมาก ๆ นะฮะ เพราะว่าผมเนี่ยเผลอแกะผิดไปซองหนึ่งทำให้สติกเกอร์ Limited Edition ขาดนะฮะ โอ้โง่จริง ๆ นะฮะ อันต่อไปที่เราจะแกะครับ คือรุ่น Slam Attax ครับผมเป็นกล่องสุ่มรุ่น Slam Attax นะ จะเป็นการ์ดพลังนะครับ การ์ดพลังมวยปล้ำนะ จะเป็นยังไงนะครับ ลองดูลองแกะเป็นแบบห่อก่อนนะ มีการ์ดพิเศษไหมนะครับ ขออนุญาตข้ามไปว่าไม่มีการ์ดพิเศษนะครับ แกะกระปุกกันครับ นี่เป็นกระปุกนะ ชึบ โอเคฟึบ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 เฮ้ยเฮ้ยในกระปุกมันมีซองพิเศษครับ เป็นซอง Limited Edition Card Inside เป็นซองที่มีการ์ด Limited Edition อยู่นะฮะ น่าตื่นเต้นอีกแล้ว การ์ดบรอนซ์ครับ Limited Edition การ์ดทองแดง สีทองแดงนะฮะ ของ roman reigns ครับ และการ์ด Limited Edition อีกใบหนึ่งสีทอง Gold Limited Edition AJ Styles ครับผม ว้าว ในกระปุกตรงนี้มีอะไรอีกไหม เดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูนะครับ ตรงนี้เป็นห่อใหญ่เลยนะฮึบชึบแกะห่อมาโอ้มีการ์ดเงาเยอะมากนะครับ ทุกคนนี่การ์ดเงาเงาเป็นการ์ดฟอยล์เงาเงาวิบวับวิบวับนะ เยอะมากนะครับ <gasps> จริงปะเนี่ย นี่คือ การ์ด ultra rare หายากมากๆ ของจอห์นซีนา จอห์นซีนาที่ตอนนี้ไปเล่นหนังฮอลลีวูดอะ จอห์นซีนานะฮะนี่ โอเค การ์ดรุ่นนี้ครับ ผลการประกอบการครับ Limited Edition 2 ใบ และการ์ด Ultra Rare หายากมากๆ 1 ใบ โอเค ผมเคลียร์การ์ดที่มันเป็นซองที่มันไม่ได้เป็นกล่องก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้ของปี 2013 ไม่มีครับ แม้แต่การ์ดดาราดังๆ ก็ไม่มีครับ การ์ดแบบซูเปอร์สตาร์ดังๆ ก็ไม่มีครับ เราจะต่อกันที่ห่อนี้ครับ Road to WrestleMania เมื่อกี้ผมแกะไปแล้วห่อหนึ่งนะ เดี๋ยวมีอีก 2 ห่อให้แกะนะครับ ดูซิจะต้องมีลายเซ็นไหม จะมีลายเซ็นไหมนะ จะมีลายเซ็นสักไหมสักทีนะฮะ <gasps> ไม่ใช่ลายเซ็นแต่เป็นการ์ดชิ้นส่วนเสื้อ ของนักมวยปล้ำที่ชื่อ Goldust นะครับ การ์ดชิ้นส่วนเสื้อ และเป็นการ์ดที่เขาเป็นเสื้อที่เขาใส่จริง ๆ อ่ะ อันนี้น่าสนใจมากครับ เป็นกล่อง DVD ใช่ป่ะ แต่ว่าข้างในกล่อง DVD อ่ะ มีการ์ดด้วยเว้ย เต็มที่ นี่ข้างในมี DVD ด้วยนะ แล้วก็มีการ์ดด้วยหนึ่งห่อนะฮะ แล้วก็มี DVD นะ Hell in the Cell นะครับ ไหนดูหน่อยซิมีอะไรบ้าง ปึ๊บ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 ไม่มีเลยครับ ไม่มีการ์ดพิเศษนะ เราอยู่กับกระป๋องสังกะสีกระป๋องสุดท้ายกันนะฮะ กับ Money in the Bank สีขาวแบบนี้นะฮะ เอาง่ายๆอ่ะผมเปิดมาผมเจอการ์ดอยู่2ห่อใหญ่ ๆ แบบเนี้ย แล้วอันใบแรกอ่ะเป็น Limited Edition ด้วยชึบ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  การ์ดลายเซ็นใบแรกมาแล้วครับ ผมบอกแล้วเพราะว่ากระปุกเนี้ยมันจะมีแบบบางกระปุกที่มันมีการ์ดลายเซ็น แล้วอันนี้ได้การ์ดลายเซ็นของนักมวยปล้ำที่ชื่อว่า Peyton Royce ครับผม ใส่ซองสิรออะไรอ่ะ เป็นลายเซ็นรุ่น Women of WWE หรือว่า ลายเซ็นของผู้หญิงโดยเฉพาะนะครับ กระปุกเนี้ยจะโฟกัสที่ผู้หญิงใน WWE โดยเฉพาะซึ่งนี่ครับลายเซ็นของ Peyton Royce โอ้โห มี Limited Edition ของ Becky Lynch ครับ และ Limited Edition อีก 2 ใบของ Seth Rollins เป็นรุ่น Limited Edition ทองด้วย และ Limited Edition ของ บิลลี่เค นะฮะ3คน และอันนี้ครับห่อนี้เนี่ยก็คือจะเป็นการ์ดรวมดาราผู้หญิงนะ ตั้งแต่ Alexa Bliss ครับอาสกะครับ คือมีผู้หญิงใน WWE ทุกคนเลยนะ มี Limited Edition 3 ใบนะครับ เป็นสีทองทั้งหมดเลยและลายเซ็นใบแรกครับออกมาแล้วนะฮะสุดยอด เริ่มต้นจากกล่องแรกก่อนเลยครับ เราไปที่ลีกผู้หญิงกันก่อนครับ กับ Women's Division ปี 2020 นะ การ์ดของปีที่แล้วนะครับ เขาบอกว่าการันตี 1 ลายเซ็นไปดูกันครับว่าได้การ์ดอะไร ผมดูการ์ดหนาสุดก่อนครับ โอเค การ์ดหนาสุดตรงนี้นะครับ เป็นชิ้นส่วนเป็นรูปเข็มขัดแชมป์นะ ของนายาแจ็คส์นะครับ คราวนี้ครับ มาลุ้นกันว่าผมจะได้ลายเซ็นใคร ผมเปิดทีละใบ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 มีการ์ดพิเศษอะไรไหมทีละใบทีละใบทีละใบโอ้ ว้าวลายเซ็นของมารีนาชาเฟอร์นะฮะ อดีตนักสู้ MMA นะครับ แล้วก็ปัจจุบันก็ ไม่ได้อยู่กับค่าย WWE แล้วนะ อันนี้ครับมีอีก 2 ใบครับ ใบหนึ่งมีแค่ 50 ใบในโลกนะครับ เป็น คาบุกิวอริเออร์ครับไคริเซนและอัสกะนะครับ กับอีกใบหนึ่งเป็นเบลลี่นะครับ เบลลี่ทับ 25 มีแค่ 25 ใบนะครับ คือไม่ได้ลายเซ็นดาราดัง แต่ก็ถือว่าคุ้มในระดับของมันนะครับไปกล่องต่อไปครับนี่เลย Champions นะฮะ กล่อง Champions ก็เป็นกล่องที่มี 24 ซองนะครับ รุ่นตั้งแต่ปี 2019 และการันตี 1 การ์ดพิเศษแน่นอนนะครับ ข้างในครับมีทั้งหมด 24 ซองด้วยกันนะ ซองสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ เอ้ย ลายเซ็นต้องมาอุ้ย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  อันนี้เป็นการ์ดชิ้นส่วนเวทีครับ แต่การ์ดชิ้นส่วนเวทีนี้ครับ ชิ้นส่วนเวทีจากเวที WrestleMania ศึกใหญ่ที่สุดของโลก ส่วนดาราที่อยู่บนการ์ดนะครับก็คือนายาแจ็คส์นะครับ และนี่ครับไฮไลท์ของเราในวันนี้ครับ กล่องสุดท้ายครับ 10 ลายเซ็น 10 ซอง ซองละ 1 ลายเซ็นเลยนะครับ ผมตื่นเต้นมาก มีทั้งหมด 10 ซองนะครับ ในนี้เราจะเปิดซองแรกกันนะฮะ คือทุกซองมีลายเซ็นแน่ๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ลายเซ็นเต็มๆนะฮะ โอเค คนแรกนะฮะโอติสโดโซวิกนะฮะ เป็นลายเซ็นแล้วไม่มีเบอร์ด้วยนะฮะ แต่เป็นลายเซ็นธรรมดานะ ลายเซ็นของบัดดี้เมอร์ฟี่นะครับใบต่อไป ซองต่อไปครับ ซองที่3โหอยากได้แบบผมเห็นแล้วแบบกรี๊ดอ่ะ โอ้โห ผมได้วันนี้นะฮะเขามาอีกแล้วนะฮะ เฮ้ย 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 จริงปะเนี่ย โอเค ผมใจเย็นๆกัน ผมใจเย็นๆก่อน ใบแรกครับ Peyton Royce นะฮะ Peyton Royce ก็คือคนที่เราได้ลายเซ็นเขามาเมื่อกี้นะครับ ผมว่าลายเซ็นเดียวอาจจะไม่คุ้ม เอาไปเลยครับ 3 ลายเซ็นครับ Ember Moon Nikki Cross และอาริยาครับ และใบนี้เนี่ยมันคือ 20/25 ด้วยนะ แปลว่าอะไร แปลว่ามีแค่ 25 ใบบนโลกนะที่เป็นแบบนี้นะฮะ คือใบนี้คุ้ม คุ้มแบบ คุ้มมากแล้วอ่ะ โอเคใบนี้ครับ ลายเซ็นสีทองแดงนะฮะโอนี่ลอร์แคนนะครับ เป็นหมายเลขทับ 99 นะ ก็คือมีแค่ 99 ใบบนโลกนะครับ ลายเซ็นคิลเลียนเดนครับ ซองนี้โห ผมได้การ์ดแบบ limited มาก ๆ เยอะมาก ๆ ไฟข้างหลังผมจะแบตหมดอีกรอบนึงแล้วเนี่ย คนนี้ครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับ WWE แล้ว แต่ว่าเขาย้ายค่ายไปอยู่ค่ายคู่แข่งนะฮะ อเลสเตอร์แบล็กนะครับ ตอนนี้ชื่อมาลาไคแบ็กนะอ๋อไฟข้างหลังดับอีกแล้ว นี่ครับลายเซ็นของคุณไอคัมนะฮะ นี่ครับเชนโทรนครับ ปัจจุบันก็ไม่ได้อยู่ค่ายนี้อีกต่อไปแล้วนะครับ แต่ว่าใบนี้ครับ อย่างที่เห็นนะมันทับ 50 นะครับ แปลว่ามีแค่ 50 ใบบนโลกนะ ผลการประกอบการนะฮะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ตัวดังๆมานะ แต่ว่าเราได้การ์ดที่หายากมากๆ นั่นก็คือการ์ด 3 ลายเซ็นนะครับ สุดยอดมาก และนี่คือการ์ดของเราในวันนี้ที่เป็นการ์ดพิเศษนะฮะ คุ้มมากกับที่ได้มาแล้วการ์ดอย่างอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลยอย่างที่เห็นไป ของที่ระลึกอีกนะฮะ สุดยอดแล้วมีการ์ดแบบหายากด้วย สุดยอดนะครับ วันนี้ผมพอใจละ วันนี้ผมสบายใจละนะฮะ คลิปนี้ผมจะพยายามลงในช่วงสัปดาห์คริสต์มาสเพื่อเป็นสัปดาห์การเฉลิมฉลอง เทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีนะครับ อย่างที่ผมเห็นครับ ผมได้ของขวัญจากตัวเองแล้วผมมีความสุขมากๆ ก็หวังว่าทุกคนที่ดูในคลิปนี้หวังว่าจะมีความสุขมากๆนะครับ Merry Christmas and Happy New Year ครับผม เย้ และถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้นะครับ และดู 2 คลิปนี้ครับ ข้างบนคือ playlist ของรายการเราทั้งหมดเลย และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดู จะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมมาจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ